ตัวนี้นะฮะอ่าสามารถอ่าทำความสะอาดเนี่ยง่าย ๆเลยนะครับ เปรียบเสมือนตัวแพงเลยนะครับเทคเดี๋ยวเราดูกัน อันนี้ลักษณะปืนออโต้นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นอย่างนี้นะฮะลักษณะการพ่นนะครับอ่าไม่ว่าจะพ่นอะไรนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เพราะตัวนี้นะครับอ่าเป็นตัวแพงนะครับ ซึ่งจะให้ละอองที่อ่าดูนะครับ คือเวลาเราพ่นกล่องไปรษณีย์พ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็แน่นอนอยู่แล้ว มันต้องปลอดภัยนะครับนะครับ มาดูตัวนี้กันนะครับ Easy Pocky นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าไม่ว่าจะทำความสะอาดอะไรนะครับ ก็ง่ายๆสบายๆนะครับอ่าหัวตัวนี้เป็นหัวทองเหลืองนะครับอ่าหัวทองเหลืองสองชั้นนะครับอ่าระยะการฉีดนะครับอยู่ที่สามเมตรนะครับ อยู่ที่สามเมตรนะเป็นระบบอัดอากาศนะครับ เวลาเราจะใช้นะครับ ให้เติมพวกแอลกอฮอล์พวกเดทตอลลงไปนะครับ ผสมน้ำลงไปนะครับ ที่เป็นของเหลวนะครับ หัวฉีดจะค่อนข้างที่ละเอียดนะครับ อัดลมเข้าไปนะฮะอัดพอตึงมือพอนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำการนะครับอ่าพ่นได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมฮะพ่นได้เลยครับ
Trust is the lock, is the key. There's no doubt that your love's all for me. You are sweet on the tip of my tongue. You are warm like the rays of the sun. You're sweet like
D J ทศกัณฐ์